สวัสดีค่ะพี่น้อง ฟาร์มไก่ครูต้าค่ะ มื้อนี้นะคะสิพามาชมน้องๆ รุ่นเดือนกว่าค่ะพี่น้อง น้องๆ รุ่นนี้นะคะก็สิอายุประมาณ 52 มื้อค่ะพี่น้อง ไก่ประดู่หางดำเนาะค่ะ ลักษณะของเพศผู้นะคะ ก็สิมีสร้อยคอสีแดงนะคะ ขนหาง ขนลำตัว หรือว่าแข้งนะคะ แล้วปากนะคะสิเป็นสีดำนะคะ ใบหน้าของเพิ่นนะคะสิเป็นสีแดงอมดำนะคะ อันนี้คือสิเป็นลักษณะของตัวผู้นะคะพี่น้อง ลักษณะของตัวเมียนะคะก็สิคือตัวผู้ค่ะทุกอย่างนะคะ ยกเว้นสร้อยคอนะคะ ตัวเมียนะคะสิบ่มีสร้อยคอนะคะพี่น้อง คุณสมบัติของไก่ประดู่หางดำนะคะ เนื้อของเขานะคะสิเป็นเนื้อนุ่มนะคะ บ่เหนียวนะคะ คือไก่พื้นเมืองทั่วไปนะคะ หรือว่าไก่บ้านทั่วไปของเฮานะคะ เนื้อของเขานะคะ ถ้าเอาไปบริโภคนะคะก็สิมีโปรตีนสูงนะคะ มีไขมัน แล้วก็คอเลสเตอรอลต่ำนะคะ ตอนนี้นะคะ เพจฟาร์มไก่ครูต้านะคะ ได้มีคนปลอมเพจนะคะขึ้นมานะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ สนใจสอบถามนะคะ เรื่องลูกไก่หรือว่าเรื่องไก่สาวนะคะ เตรียมเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์นะคะ ก็ให้พี่น้องนะคะ โทรสอบถามก่อนสั่งซื้อสั่งจองนะคะพี่น้อง เบอร์โทรก็สิขึ้นในคลิปนะคะ หรือว่าให้พี่น้องนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดก่อนนะคะ สั่งซื้อสั่งจองนะคะ ก็พี่น้องท่านใดนะคะ ที่รับชมรับฟังแล้วนะคะ ก็ให้พี่น้องนะคะ แชร์ออกไปหลายๆ นะคะ เพื่อว่าบ่ให้พี่น้องท่านอื่นนะคะ ถูกมิจฉาชีพนะคะ หลอกโอนมัดจำนะคะ คุณสมบัตินะคะของไก่ประดู่หางดำนะคะ ก็คือเลี้ยงง่ายนะคะ แข็งแรงนะคะ โตไวนะคะ ไข่ดก อกกว้างค่ะ แล้วก็ทนโรคนะคะ ที่สำคัญคือเขาทนโรคนะคะ บ่เลี้ยงยากนะคะพี่น้อง ไก่ประดู่หางดำนะคะ มันก็สิเป็นคล้ายๆ คือไก่บ้านค่ะพี่น้อง ไก่บ้านทั่วไปนะคะ อาจสิเลี้ยงประมาณ 8 เดือนนะคะ หรือว่าหลายกว่า 8 เดือนนะคะ น้ำหนักก็สิได้ประมาณโลถึงโล 5 นะคะ แต่ว่าอันนี้ไก่ประดู่หางดำของเฮานะคะ เลี้ยงประมาณนะคะ 70 นะคะ ถึง 75 มื้อนะคะ น้ำหนักเฉลี่ยก็สิได้ประมาณโล 2 ถึงโล 5 ค่ะพี่น้อง มันก็สิใหญ่ไวกว่าไก่บ้านค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สั่งซื้อนะคะ ให้พี่น้องนะคะ โทรสอบถามก่อนนะคะ ก่อนสั่งซื้อสั่งจองนะคะ คิว ณ ตอนนี้นะคะ วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ 2567 นะคะ เพจครูต้านะคะ ของจริงนะคะ คิวลูกไก่ตอนนี้นะคะ อยู่ ณ วันที่ 30 เมษายนค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ สนใจสอบถามนะคะ พี่น้องโทรสอบถามครูต้านะคะ หรือว่าโทรสอบถามแอนเองก็ได้นะคะ ฟาร์มไก่ครูต้าของเรานะคะ พร้อมนะคะ ยินดีนะคะ ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษานะคะ ตลอดการเลี้ยงค่ะ ระยะเวลา 70 ถึง 75 มื้อนะคะ พี่น้องท่านใดมีปัญหาในการเลี้ยง เอาไปเลี้ยงแล้วกกไฟจั่งใด ให้อาหารแบบใด ให้น้ำแบบใดนะคะ ให้พี่น้องนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามนะคะ หรือว่าโทรสอบถามทางครูต้า หรือว่าโทรสอบถามแอนเองก็ได้นะคะพี่น้อง สุดท้ายนี้นะคะ ฟาร์มไก่ครูต้านะคะ ขอขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่สั่งซื้อสั่งจองนะคะ จากเพจฟาร์มไก่ครูต้าของเฮานะคะ ฟาร์มไก่ครูต้านะคะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ ค่ะ ที่สนใจนะคะ สอบถามเข้ามานะคะ หรือสั่งจองไว้นะคะ แล้วหรือว่าสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ